สนับสนุนโดย OR เติมเต็มโอกาสเพื่อทุกการเติบโตร่วมกัน
ผู้สื่อข่าวไบรท์ทีวีประจำจังหวัดระยองคุณสมนึกกรมพักรายงานว่าเมื่อช่วงบ่ายที่ทำการอำเภอวังจันทร์ตามนโยบายของกระทรวงมหาดไทยโดยการสั่งการของนายไตรภพวงศ์ไตรรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองให้นายคเนศวรเกียรติอินนายอำเภอวังจันทร์พร้อมด้วยนายอนุวัฒน์วงศ์มิตรปลัดอำเภอฝ่ายทะเบียนและบัตรนายธนพลสวัสดิ์วงศ์ปลัดอำเภองานศูนย์ดำรงธรรมนำกำลังสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนกองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอวังจันทร์ที่ 6 ปฏิบัติการตรวจค้นจับกลุ่มกลุ่มค้ายาเสพติดโดยเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเบาะแสว่านายต้อมอาชีพช่างไฟฟ้าเปิดบ้านจำหน่ายยาเสพติดให้กลุ่มแรงงานและวัยรุ่นในเขตตำบลวังจันทร์โดยสามารถซื้อได้ตลอดเวลาแบบท้าทายกฎหมายจึงสั่งการให้สมาชิกอส.แฝงตัวเป็นลูกค้าทำทีขอล่อซื้อยาบ้าตามที่ชาวบ้านแจ้งเจ้าหน้าที่เข้าไปพบในบ้านของนายต้อมมีกลุ่มวัยรุ่นนั่งอยู่หลายคน ต่างคนต่างหวาดระแวงสงสัยว่าเป็นเจ้าหน้าที่มาทำการล่อซื้อจึงวิ่งหนีเจ้าหน้าที่ที่จับตาดูอยู่จึงได้วิ่งไล่และควบคุมตัวพร้อมกับทำการตรวจค้นพบยาบ้า138เม็ดยาไอซ์ 11.25 กรัมเครื่องชั่งไอซ์ถุงพลาสติกใส่ใช้แบ่งบรรจุยาเสพติดและไฟแช็กจำนวนมากนายต้อมรับว่าจำหน่ายยาบ้าแล้วแถมไฟแช็กให้กับลูกค้าใช้สถานที่บ้านเป็นทั้งที่จำหน่ายและเสพได้ตลอด โดยยาเสพติดทั้งหมดเป็นของนายบอมนักค้ายาบ้าที่ใช้รถกระบะสีขาวส่งยาเสพติดให้กับเอเย่นในพื้นที่อำเภอวังจันทร์นายต้อมจะรับยาบ้าจากนายบอมประมาณครั้งละ 200-400 เม็ดและยาไอซ์ 10 กรัมเจ้าหน้าที่จึงขอให้นายต้อมติดต่อกับนายบอมให้นำยาบ้ามาส่งที่จุดนัดหมาย ต่อมานายบอมและแฟนสาวได้ขับรถกระบะสีขาวมาที่จุดนัดหมายเข้ามาจอดในบริเวณบ้านของนายต้อมโดยยังไม่ยอมลงจากรถเข้ามาในบ้าน แต่ได้ตะโกนเรียกให้นายต้อมออกมาพบเจ้าหน้าที่จึงได้วางกำลังรอบบริเวณและแอบดูจึงส่งสัญญาณให้นำรถกระบะของราชการจอดแอบไว้ขับออกมาจอดปิดทางออกและแสดงตัวขอตรวจค้นพบผู้ชายคนหนึ่งชื่อนายบอมและผู้หญิงนั่งข้าง ชื่อกวางตรงกับที่นัดหมายจึงขอตรวจปัสสาวะทั้งคู่ไม่พบสารเสพติดนายบอมยอมรับว่าขับรถมาส่งยาบ้าให้กับนายต้อมจำนวน200เม็ดตรวจค้นพบยาบ้า198เม็ดและเงินสดในกระเป๋า 12,880 บาทนายบอมยอมรับว่าเป็นเงินที่ได้มาจากการจำหน่ายยาเสพติดวันนี้ช่วงเย็นได้จำหน่ายไปแล้ว800เม็ดโดยสั่งยาบ้าจากพระสงฆ์ ครั้งล่าสุดในสัปดาห์นี้ตนเองได้สั่งไป 10,000 เม็ดแต่ช่วงนี้ยาบ้าในสายของพระขาดตลาดเนื่องจากราชการจังหวัดระยองปราบปรามอย่างเด็ดขาดจึงยังไม่มียาบ้าตามจำนวนที่สั่ง พระจึงได้โอนเงินให้กับตนเองกลับคืนไว้ก่อนบางส่วนเจ้าหน้าที่ได้ขยายผลโทรศัพท์ติดต่อกับพระแต่พระเกิดความหวาดระแวงขอคุยกับนายบอมไม่ยอมคุยกับคนอื่น ต่อมาวันที่ 20 กรกฎาคมช่วงเย็นเจ้าหน้าที่ขยายผลตรวจสอบพระที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดระยองตรวจปัสสาวะพบสารเสพติดโดยพระรับสารภาพว่าเสพยาอีผสมยาบ้าในกุฏิแต่ให้การปฏิเสธว่าได้พูดคุยจำหน่ายยาเสพติดเล่นๆกับนายบอมเท่านั้นต่อมาได้รับว่าติดต่อกับผู้ค้ารายอื่นให้กับนายบอมแต่ช่วงนี้ยาเสพติดมีไม่ครบจำนวนยอดสั่งจึงโอนเงินคืนไป สำหรับพระรูปดังกล่าวนั้นสมัยเป็นฆราวาสได้ถูกจำคุกในคดีข้อหาค้ายาเสพติด 9 ปี 8 เดือน เมื่อพ้นโทษจึงได้เข้าบรรพชา เจ้าหน้าที่จึงนำตัวให้ลาสิกขาและดำเนินคดีตามกฎหมาย พร้อมกับจะสืบสวนขยายผลติดตามจับกุมนักค้ายาเสพติดและเครือข่ายนำตัวมาดำเนินคดีทางกฎหมายต่อไป
ท่านส่งให้ผมเอายากินเลยครับ ยาผมอะ
ได้ได้เดี๋ยวเปลี่ยนชุดก่อนเปลี่ยนชุดก่อน
ครับส่งผมเลย
ไม่ใส่เสื้อกันดิ ไปครับ
โอ้
ยายังเหลืออยู่ห้องไหมพระ
ไม่มีครับ
ฮะ
ไม่มีครับ
เอามาจากไหน
ครับ
เอายามาจากไหน
ซื้อมาตั้งนานแล้วครับตั้งแต่ออกมาใหม่แล้วครับซื้อไปกินครับซื้อไปกินครับ
ซื้อไปกิน
ครับ
ออกมาแล้วมาบวชพระเลย
ออกมายังครับยังไม่บวชครับ
ทีนี้ยาตอนนี้ที่เหลือเก็บไว้จำนวนเท่าไหร่
ไม่มีครับ
ที่เสพนี่คือยาอะไร
ยาอีครับ
ยาอี
ครับ
งั้นเดี๋ยวเจ้าที่ขอตรวจนะ
ครับ
ตรวจเพิ่มนะ
มีอะไรในย่ามมีอะไรไหม
ไม่มีครับ
เหลือไหม
ไม่มีครับ
เอาออกมาก่อนวางไว้
ไอ้ข้อความนั้นผมแย่ผมแกล้งมันครับ
พระนำไปนะ
ไปด้วยครับ
อยู่รูปเดียวใช่ไหมครับในกุฏิ
ห้องเดียวอยู่
เสพนี่คือเสพที่ไหนครับเวลาเสพ
ในห้อง
นะ
ก็มาผมเอามากินในห้องครับ
เอามาเสพที่ห้องใช่ไหม
มันไม่มีใครเป็นมายุ่งวุ่นวายครับ
อ๋อ เอามาจากข้างนอกใช่ไหมฮะ
พระนั่งตรงนี้นั่งเลยครับนิมนต์
เดี๋ยวเจ้าที่ ขอตรวจค้นเนาะ
ครับครับเชิญครับ